สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับแปดโมงครึ่งยอดเชฟไทยทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเวลามาพบกันก็จะมีสองเมนูมาฝากท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เตรียมคอหมูมาครับเป็นสองคอหมูเรียกว่าสองหอมกันครับคอหมูเมนูแรกผมทำคอหมูย่างใบกระเสริมกับพริกไทยดำนะครับจะดูซิว่าเวลาย่างมาแล้วมันจะหอมยังไงติดตามชมกันดูนะครับเมนูที่สองครับเป็นคอหมูทอดกับน้ำปลาหวานข้าวคั่วครับอันนี้ก็หอมเหมือนกันนะครับเราใช้หอมข้าวคั่วนะครับเรียกว่าสองหอมกันครับทั้งสองเมนูนี้เตรียมมาดูกันเลยครับแต่ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญกันก่อนครับเป็นเชฟคนสำคัญของผมแล้วครับพี่ชายผมเองครับกับเมนูแรกครับคอหมูย่างผักกระเสริมกับพริกไทยดำครับ พาท่านผู้ชมมาตลาดซื้อผักแล้วครับเรามีคอหมูแล้วครับนี่เมนูนี้จะทำกับพี่ชายเนี่ยเขาจะทำคอหมูย่างกับผักกระเสริมผักกระเสริมผมก็เดี๋ยวไปอธิบายกันดีกว่าครับผักกระเสริม แต่ผมเนี่ย เจอผักแพรวนี่แหละครับ ที่พี่ชายเรียกผักกระเสริมเป็นผักแพรว สองกรัมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับ อ่ะ สองกรัมน่าจะพออย่างละสองกรัมเท่าไหร่ครับอย่างละสองกรัม สิบห้าบาท ยังไม่จ่ายตังค์เก็บก่อน นี่ สิบห้าบาท โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับ ได้อยู่ในนี้แล้วครับผักกระเสริมหรือผักแพรวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับสำหรับคอหมูย่างผักกระเสริมกับพริกไทยดำครับตามมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปตลาดนะครับแล้วเราก็ไปซื้อผักกระเสริมหรือผักแพรวเนอะแต่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเดือนเนี่ยเจอกันกับเมนูที่เป็นบ้านๆแบบนี้ครั้งหนึ่งครับกับเชฟ
ใช่ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
วี ไอ พี ของผมครับ อ่านี่คือพี่ชายนะครับที่จะมาเจอกันทุกๆเดือนละครับเดือนละสูตรครั้งนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องผักกระเสริมที่บ้านเราเรียกกันนะผักกระเสริมเนี่ย
ผักกระเสริม ใช่
ไม่รู้ทำไมถึงต้องกระเสริม
หรือผักแพรว
มันเสริมสร้าง
มันไปเหมือนกับมันไปชูกลิ่นเพิ่มให้มันมีกลิ่นเครื่องเทศอ่าเสริมสร้าง
หรือไง อ่า เสริมเสริมสร้างกลิ่นมากขึ้นนะเพราะจริงๆเขาเรียกผักแพรวนะ
ผักแพรว
ผักแพรวเหมือนกันที่
แล้วแต่พื้นที่
และนะแล้วถ้าเราไปกินแหนมเนืองเนี่ยเราก็จะเจอไอ้ใบนี้แหละนะ
ใช่ใช่ ใช่
ที่สอดอยู่กับ
ขาดไม่ได้
หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกกล้วยแตงกวามะเฟืองอะไรได้ทั้งหมดเลยที่เป็นของสดและนั่นก็เขาเรียกว่าเป็นผักนำด้วยนะ
แผ่นใช่ มาเฟืองอะไรพวกนี้ แต่ส่วนมากแล้วจะทานดิบ
นะครับ นี่นะ
สัดส่วนเยอะ
เออจริงๆแล้วมันหอมนี่ถ้าขยี้อย่างนี้ใบเรียวๆอย่างนี้หอมนะซอยทั้งต้นอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะ
ใช่ ใช่
บางครั้งบ้านเราก็ไปแกงลงน้ำ
อ่า
ต้มสุกเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ไปแกงใช้กับ แกงมะละกอกับไก่แกงเผ็ดอะไรพวกเนี้ยใส่ได้
มันเสริมเสริมเสริมกลิ่นได้หอมมากถ้าใครชอบกลิ่นเนี้ย
ใช่
หอมมากๆเลย
หอมมาก
นะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เหม็นมากเลยนะ
ใช่
เพราะว่ากลิ่นที่ชอบกับกลิ่นที่คนชอบกับไม่ชอบมันมันต่างกันแต่สำหรับผมแล้วหอมเลยครับแล้วเราวันนี้ไปที่ตลาดไปซื้อเนี่ยได้สดจริงๆเลย
ใช่ครับ สดสด
สดอย่างเงี้ยเพราะว่าใบเนี่ยท่านผู้ชมถ้าไปดูใบอย่างเงี้ย ภาพรวมแล้วโคนๆก็จะมีเหลืองๆหน่อยแต่ในใบนี่ให้ชูเต็มอย่างนี้นะครับเวลาซื้อก็ให้ชูเต็มยอดยังไม่เฉาอ่ะเถอะยังใบเขียวแล้วก็ไม่ไม่เป็นสีเหลืองไม่อ่า
ใช่ ไม่ช้ำน้ำอะฮะอืม
นะครับอันนี้เวลาดูแต่ว่าเวลาเรา ซื้อมาแล้วแล้วเราใช้เนี่ยก็ทุกครั้งที่บอกคือให้ซื้อน้อยใช้หมด
ใช่
นะอย่าไปเก็บแต่ว่าอย่างนี้เอาไปปลูกได้ไหมเก็บ
ถ้ายังเหลือแล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยฮะสามารถที่จะไปใส่กระถางแล้ว
ต้นมันเนี่ย
ปักปลูกได้ครับคล้ายๆกะเพราคล้ายๆกับโหระพาแต่ต้องแต่เขาชอบน้ำเยอะ
ปลูกนะเพราะเป็นข้อๆนะ อ๋อดินดินดินต้องชื้นๆหน่อย
เขาชอบ ครับ ใช่
อ๋อดินชื้นๆหน่อยแต่ถ้าซื้อแล้วเก็บยังไม่ต้องโดนน้ำก็เก็บไว้ได้นานหน่อยนะแต่จะไปโดนน้ำซะก่อนก็ซื้อแล้วให้แห้งเอาไว้เก็บในตู้เย็นเอาไว้สี่องศาบ้านเราก็อยู่ได้นานนะ
เก็บไว้ได้หลายวัน ใช่ใช่ หนังหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ห่อ
อาจจะเป็นใบตองห่อก็ได้นะเพราะมันจะได้คลายความชื้นแทนใบพวกนี้แล้วก็พูดถึงผักไปแล้วลองมาดูข้าวคั่วกันหน่อยเพราะเมนูนี้เราจะมีข้าวคั่ว
ใช่ใช่ นี่ครับใส่น้ำน้ำจิ้มแจ่ว
ใส่ทำอะไร อ๋อแจ่วข้าวคั่ว
ใส่น้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่ว
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับหมูที่จะย่างนะโอเค
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อันนั้นเวลาเราทำข้าวคั่วถ้าทำเองที่บ้านก็ดี
ใช่
ได้ทั้งหมดเลยทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะครับ
อืม
เวลาคั่วก็ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับคั่วแล้วตำเองเนี่ยหอมมากๆ
ใช่
ข้าวนี่หอมจริงๆถ้าสมมุติเราคั่วให้ถูกนะครับให้สุกทั้งหมด แล้วก็ให้เหลืองนะแล้วค่อยตำอาจจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับทั้งฉีกใบแล้วก็ใส่คั่วแล้วคั่วไปด้วยกับข้าวแล้วเวลาอันนั้นก็ตำรวมกันได้ก็จะหอมอีกข้าวคั่วทำได้หลายอย่างนะ
ใช่ โขลก ใช่ แต่เล็กนะใช่ใช่
นะทำซุปก็ได้นะลาบ
ใช่
นะ เรียกว่า
หลายชนิด
แกงหลายอย่างแกงเปิดนี่ก็ใส่เหมือนกันแทนข้าวเบือได้เหมือนกันเพราะมันชุ่มแล้วใช้ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้นะครับหรือข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวก็ได้นะครับอย่างที่บอกอะถ้าเราใช้ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวเวลาทำเป็นข้าวคั่วแบบนี้เราไปโดนน้ำข้าวเหนียวก็จะซึมน้ำช้ากว่าข้าวเจ้า
ใช่ อืม ไม่อืดง่าย
อ่ามันไม่อืดตัวง่ายฉะนั้นก็คนอีสานก็จะใช้ข้าวเหนียวเป็นหลัก
ครับ
เอาละทีนี้มาดูหัวใจของเราคือ คอหมูไหนหันคอดิเฮ้ย
คอหมู
<laughs> หันเลย
ไม่ใหญ่เท่าหมู
จะอธิบายค่อมหลังหมูอย่างนี้
อ่าอยู่บน
ค่อมหลังหมูนะ
ต้นคอ
สองเส้นวิ่งระหว่างนี้ก็คือสันนอก
ใช่
แต่พอหลุดสันนอกเกือบที่ตรงขาหน้าแล้วนะพอขึ้นไปข้างบนก็เป็นสันคอ
สันคอ
เอออันนั้นก็คือไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้คือคอหมู คอหมูที่หลุดจากตรงสันมานะอยู่ข้างๆนะ
ช่วงแผงช่วงแผงคอ
อืมแล้วอันนี้เนี่ยไม่แห้ง ไม่แห้งก็คือเวลาเราบอกลองไปสั่งเลยนะครับว่าคอหมูย่างเนี่ยเวลาย่างมาแล้วเนี่ยถึงมันจะเหลืองยังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีน้ำมันชุ่มๆอยู่ตลอดเวลาในเนื้อก็จะมีมันแทรกอยู่แล้วจิ้มก็อร่อยมากๆเลยถ้ายังชอบไม่กระด้างนะ
ใช่ ไม่แข็งกระด้าง ใช่
ก็เลยเลือกเป็นที่
แผงคอหมูอ่าใช่
คอหมูย่างนี่แหละ แล้วอันเนี้ยเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะเดี๋ยวนี้ง่ายเลยเป็นชิ้นๆอย่างนี้เขาเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วเราหมักแล้วก็
สามารถ หมัก หมักได้เลย
ย่างได้เลย นะง่ายสะดวกถ้าซื้อมาแล้วใช้ไม่หมดก็แช่แข็งเก็บไว้
ใช่ แช่แข็งเก็บ
แช่เวลาแช่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาบอกเราแช่สี่สามชิ้นอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าเราอยากจะกินเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องเอาสามชิ้นมา defrost ทั้งหมดคือละลายทั้งหมด
แยก แช่แยก
เราแยกเป็นชิ้นอย่างนี้ดีกว่าถ้าบ้านเราอยู่กันสามคนสี่คนเนี่ยแล้วทำอาหารมื้อเย็นสามอย่างกินชิ้นเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็แยกทีละชิ้นเอาไว้ใส่ตู้เป็นถุงไว้พลาสติก
ใช่ ใช่ครับ
ถึงเวลาเราก็เอาออกมาชิ้นเดียวถุงเดียวแล้วเอามาใช้นี่อย่างนี้เลย
ใช่
นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาเขาจะเสียเลยเพราะว่ามาถึงเช็ดน้ำให้สะอาด
อืมให้แห้ง
แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ลงตู้ไว้เลยนี่แหละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเมนูนี้คือ
คอหมูย่างพริกไทยดำผักกระเสริมครับ
โอ้โหนี่อร่อยแน่เดี๋ยวสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงตอนในครัวกันแล้วเชฟใหญ่เราก็ยืนอยู่นี่แล้วมีอะไรบ้างที่เราอยากจะเพิ่มให้คนทางบ้านได้รู้ว่าเราหมักอะไรเครื่องจิ้มผสมอะไรเรามีนี่คือ
ใช่ เกลือ
เกลือ
พริกไทยดำแต่เดี๋ยวพริกไทยดำก่อนที่เราจะตำเราเอาพริกไทยดำคั่วในกระทะ
พริกไทยดำ อืม
ให้ให้กรอบหอมนะแล้วมันก็ง่ายต่อการตำ
นี่
แล้วก็จะชูรสชาติของพริกไทยดำขึ้นมาด้วย
ใช่ไหม
ใช่
ใส่หมดป่ะเนี่ยไม่หมดอ่ะ
ช้อนนึง
เดี๋ยวนะ
ใช่
อ่ะทีนี้มีอะไรน้ำมันหอย
ใช่
นะซอสปรุงรส
อ่า
กระเทียม
เครื่องหมักครับรากผักชี
ใหญ่มากใช่ไหมนี่ทำอะไร
ใช่ทุบ
เอาเอาแกนกลางออกเอาแกนกลางออกหน่อยอืมอันนี้มันแข็งอะ
ใช่เดี๋ยวเราใส่ ใส่ แข็งล็อก
แข็งเนี่ยเนี่ยดูสิ อืม เอามา เอากระเทียมไหม
กระเทียมประมาณช้อนโต๊ะครับ
ตำให้หยาบๆหรือหรือไง
อ่าละเอียดหน่อยละเอียดหน่อย
หรือให้ละเอียดหน่อย
เพราะถ้าหยาบมากไปแล้วมันมันจะไม่เกาะเนื้อหมู เวลาเราคั่วพริกไทยนะครับเราสังเกตตรงว่าถ้าพริกไทยมันมีเสียงดัง เหมือนกับข้าวโพดแตกอย่างเงี้ยครับ เริ่มจะใช้ได้แล้ว กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
อ๋อต้องให้กระโดดใช่ไหม เอ้เหมือนกันเลยนี่เวลาคั่วเนี้ย เม็ดจะตึง
ใช่
นะแล้วก็กระโดดเปาะแปะเปาะแปะนะ
ใช่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ
อืม กระกระเด้งเลยฮะ
ใช่
มาแล้วพร้อมแล้วเนี่ยเครื่องจักรรอ โอ้โห
โอเค
อืม ทำบ้าง โอ้ย
เชฟโอยแล้ว
<laughs> กระกระ
ยกสากไม่ไหวแล้ว
กระเทียมเข้าตา
ตำประมาณนี้นะครับ
ได้ครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราต้องใส่เกลือหน่อยตรงนี้ผสม
ครับ โอเค
เสร็จแล้วเรามีอะไรอีก
ซอสปรุงรส
หนึ่งช้อนชาสองช้อนชาสามช้อนชาสี่ช้อนชาห้าช้อนชาหกช้อนชาเจ็ดอ่ะ
พอ พอครับ
ห้าช้อนชาโอเค
พี่หลายช้อนชาแล้วเกิน
หนึ่งสองสามห้าห้านะ
ครับเท่าๆกันแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาหมูใส่เลยครับ
หมูนะ
เดี๋ยวผมจะซอยใบกระเสริม
ไหนอะเอาไป จริงต้องใช้มืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
หมักหมูใช่ไหม
ใช่
ถึงว่าเลือกไม่หมักไปหั่นผัก
มันถึงจะมี มันถึงจะมีรสชาติ
นี่ใส่น้ำมันปะ
เราจะใส่ก็ได้แต่หมูมันมีความมันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้ว อืม
เพราะถ้าเราย่างตามเตาถ่านเนี้ยมันจะมันจะมีหยดน้ำมันไฟมันจะเกิดไฟแล้วก็จะทำให้เกิดเหม็นควัน
นะ อ๋อหมายความถ้ามีน้ำมันใช่ไหม
ใช่น้ำมันเยอะมันไม่ดี
อ๋อ อันนี้หมักค้างคืนน่าจะดีเหมือนกันนะ
ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบจะใส่นมสดด้วย
นะ อ้าว
มันก็ได้
มีนมอีก
ใช่มันก็จะทำเพิ่มความนุ่มให้หมูเนื้อหมูอีก
อืมอันนี้นุ่มแล้วล่ะ
ใช่
หมักไว้งี้นะ
ใช่หมักไว้
ใส่ผัก
เราใส่ผักกระเสริมที่เราซอยเล็กๆไว้นะครับ
ซอยละเอียดแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้ล้างมือแล้วนะ
ล้างแล้ว
แล้วทำไงหมักอีก
หมักอีกหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
น้อยไปเปล่า
ไม่น้อย
ฮะ
ไม่น้อยถ้าคนชอบที่ชอบทานอยู่แล้วสามารถใส่เพิ่มได้นะฮะพอเวลาพอเวลาย่างแล้วกลิ่นจะไม่ออกเป็นผักกระเสริมนะครับเหมือนกับพวก
ไม่น้อยเหรออ้าว
โรสแมรี่อะไรพวกนี้นะฮะ
โอ้โหฝรั่งเลยวะ
ใช่
ฮะ
ลองดู
ไปทีนี้เราเตรียมย่างกัน
ถ้าท่านผู้ชมที่ดูนะครับรายการนี้ถ้าไม่มีเตาถ่านหรืออยู่อพาร์ตเมนต์มันทำให้เกิดควันไฟนะครับท่านก็สามารถใช้แผ่นไฟหรือเตากระทะเทฟลอนได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้เชฟไปย่างเดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ไปย่างอืม เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเอาหมูไปใส่เตาย่างไว้แล้วตอนนี้มาถึงเวลาที่จะมาดู เชฟใหญ่เราทำน้ำจิ้มครับนี่เอาเริ่มจาก
ซอยหอม
หยิบ หยิบมีด
ซอยนี่นะซอยละเอียด
อืม
ซอยซอยใส่นี่เดี๋ยวผมซอยหอมเอง
อืม เอานี้ด้วยนะ
ใช่
ซอย ละเอียดละเอียดเหรอ
อืม
ทำไมรู้อะ
เชฟ รู้สิ
จริงแล้วผสมส่วนผสมที่เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนแล้วใส่ผักทีหลังก็ได้กับข้าวคั่วทีหลัง
ใช่
นะพริกป่นเงี้ยเอาก็ผสมเลยที่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ ผสมเลยครับ
ผสมเลยไหม ถ้วยอ่ะเอาถ้วยป่ะผสมนะนี่
ใช่นี่นี่จะช่วยนี่
นี่ใส่ผักไง
อ่า น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะครับ
อ่ะนี่ทำน้ำจิ้มไปก่อนเดี๋ยวกลับมาชิมเดี๋ยวไปดูหมูก่อน
ครับ ใส่น้ำมะขามไปสองช้อนนะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกป่นนะฮะหนึ่งช้อนแล้วแต่ชอบความเผ็ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ หอมแดง ผักชีฝรั่ง
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
โอ้แอบไปดู
เสร็จแล้ว
หมูแป๊บเดียวเองใส่หมดแล้ว
ใส่แล้ว
เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวรอข้าวคั่วใส่ทีหลัง
อ่าเดี๋ยวชิมหน่อยกันนะ
อืม
น้ำลายไหลอืมพุงติด
หรือมะนาวหนึ่ง
เอ้ยลืมมะนาวป่ะ
ไหนลูกไหนที่คลึงไว้อ่ะ
ถึงทุกลูกเลย
ไปแล้ว
ยกเว้นลูกเนี้ย
อ้าว
เราจะมะนาวหน่อยได้
ใช่มันจะมีกลิ่นหอมมะนาว
อืม หมูต้องไปจับตาดูไงเพราะมันจะเหลืองแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
เอาละเรา เข้าไปย่างมาจนหอมเลย อื
เรียบร้อย
มชิ้นไหนก่อนดี
แล้วแต่สะดวกเลยครับท่าน
เอาหั่น ข้าวคั่วเลยนะ
ใช่
ปรุงรสแล้วนะ
ปรุงเรียบร้อย
ส่วนผสมเราปรุงแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่ว ถั่วด้วยเหรอ
ถั่วฝักยาวด้วย
เรียบร้อย
โอเค
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเป็น
หมูย่างพริกไทยดำกับ ใบกระเสริมครับ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมกันครับหอมมาก อืมน้ำลายไหล
นะชิมเลย
จิ้มจิ้มเยอะๆนะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันควรจะเคียงด้วยอะไรผักนี่นะ
ใช่ผักเคียง
ผักแพรว ผักกระเสริมผักเดียวกัน ใช่ไหม
ใช่
อืม ตัวเนื้อเขาเองเนี่ย เขาไม่แข็งอยู่แล้ว
นุ่ม
แต่ว่าในความหอมเนี่ย เราต้องเสริมผัก ผักแพรวหรือใบกระเสริมใช่ไหม
ใบกระเสริมพอเวลาเราเอามาย่างกลิ่น จะไม่มีเหลือของผักกระเสริมเลยครับ มันจะกลิ่นออกจะเป็นคล้ายๆใบเครื่องเทศ อีกในมุมหนึ่งนะถ้าเราเอามาใส่ในแกงยังคงกลิ่นผักกระเสริมอยู่
กลิ่นเฉพาะจริงๆ
ใช่
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าใครไม่ชอบหมูก็เป็นเนื้อส่วนที่ชอบก็ได้เป็นไก่ก็ได้ใช่ไหมเป็นไก่ก็ได้
ได้ได้ ได้
แล้วก็ถ้าสมมติไม่มีเตาอย่างที่ผมย่างก็ใช้เตาถ่าน นะครับใช้ขี้เถ้าหมักๆหน่อยก็ต้องคุมถ่านดีๆเพราะเดี๋ยวจะไหม้แล้วก็จะกินไม่อร่อยกันส่วนถ้าไม่ต้องการให้ไหม้แบบนั้นก็ในกระทะครับแต่หั่นหมูเนี่ยให้บางสักนิดนึง
ใช่ ใช่
เอาน้ำมันทาบางๆแล้วก็ทอดไฟอ่อนๆนะครับก็ได้เหมือนกันนะ
ได้
อ่าเรียกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูจากแขกรับเชิญของเราครับซึ่งเป็นอาหารบ้านๆแล้วก็อาหารสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะทำอาหารแซ่บๆหน่อยติดตามชมดูครับเดือนละครั้งจากพี่ชายผมนี่แหละครับเอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับอย่าเพิ่งไปไหนลาท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับเจอกันเมนูหน้าครับ
<laughs> โอเค เดือนหน้าโอเค